พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจ ตอนที่ สองร้อยแปดสิบ
เจ้าสายฟ้าสีม่วงนี่ ต่างจากพลังงานทั่วไป ขนาดข้าใช้วิชามารอสูรกลายร่าง ข้ายังสลายพลังมันได้ไม่หมดเลย ถ้าข้าปล่อยให้พลังงานนี้ไหลเข้าสู่ร่างกายของข้าตามใจชอบ มันจะก่อให้เกิดปัญหาแน่ๆ ข้าต้องหาเส้นทางที่ถูกต้องข้างในนั้น ไม่งั้นน่ะ ข้าคงจะโดนฟ้าผ่าตายซะก่อน หรือไม่ก็ตายจากการได้รับสายฟ้ามากเกินไป มันมาแล้ว สายฟ้าสีม่วงระดับหกสวรรค์ วิชามารอสูรกลายร่าง แย่แล้ว อาเออ เร็วมาก ข้าสลายพลังมันไม่ทัน ตอนเนี้ยร่างกายของข้าเต็มไปด้วยกระแสไฟฟ้า ข้าใกล้จะสลบลงแล้ว ถ้าโดนสายฟ้าอีกทีนึงเข้าแล้วก็ ฮะ บ้าเอ้ย สายฟ้าสีม่วงระดับหกสวรรค์อีกอันหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ไอ้เจ้าเนี่ย ไม่ให้เวลาข้าพักหายใจหายคอเลย ใครจะคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ ว่าข้าเนี่ยจะมาตายเพราะมาช่วยเจ้าเด็กนี่ ข้าหมายถึง ข้าคงจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานขนาดนี้ ถ้าข้าไม่คิดจะมาช่วยเจ้า นี่เป็นชะตาของข้าอย่างนั้นหรือ หรือเป็นเพราะว่าข้าโลภเกินไปอย่างนั้นใช่ไหม แต่ว่าข้าไม่รู้สึกเสียใจหรอกนะ เพราะว่าโอกาสแบบเนี้ยมันมีน้อยนักในชีวิตของคนคนหนึ่ง ต่อให้ครั้งนี้ข้าจะล้มเหลว แต่ต่อให้มีครั้งต่อๆไป ข้าก็จะเลือกเส้นทางแบบนี้เหมือนเดิม ข้าแค่หวังว่า มันคงจะมีโอกาสครั้งต่อไป ฟึม ฮะ เพลิงเทพสีฟ้าอย่างนั้นเหรอ นี่เพลิงเทพสีฟ้า สามารถต้านพลังของสายฟ้าสีม่วงได้อย่างนั้นเหรอ หรือว่า เหตุผลที่คนคนนั้น ให้เพลิงเทพสีฟ้าแก่ข้า ก็เพื่อช่วยให้ข้าเข้าไปยังร่องผ่าสายฟ้าได้ นี่มันมีอะไรบางอย่างในร่องผ่าสายฟ้านี่กันนะ ที่เขาต้องการแต่เขาอ่ะไม่สามารถมาเอาด้วยตัวเองได้ ไม่สิ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาคิดเรื่องนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ก็คือการออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ไม่ว่าคนคนนั้นจะวางแผนอะไรไว้ เดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันทีหลัง สายฟ้าสีม่วงเนี่ย ผ่าไม่รู้จักจบจากสิ้น และในเมื่อข้าไม่รู้ว่าเพลิงเทพสีฟ้าเนี่ย จะทนไปได้อีกนานแค่ไหน ข้าจะต้องรีบแล้ว ชิ ยิ่งข้าเข้าใกล้มากขึ้นเท่าไหร่ เจ้าสายฟ้าสีม่วงเนี่ย ก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น อีกไม่ช้าไม่นาน มันก็จะกลายเป็น ฮะ สายฟ้าสีม่วงระดับเก้าสวรรค์ ต่อให้เป็นเพลิงเทพสีฟ้านี่ก็เถอะ มันก็ไม่อาจต้านทานอยู่ได้นาน จากการโดนโจมตีต่อเนื่องขนาดนี้ ถ้าการป้องกันของเพลิงเทพสีฟ้าเนี่ย พังทลายลง พวกเราเสร็จแน่ ข้ามั่นใจในตัวเองมากเกินไป เนี่ย คือค่ายกลที่จักรพรรดิสวรรค์น่ะได้วางไว้ เพื่อป้องกันผู้บุกรุก แล้วจักรพรรดิปีศาจตัวเล็กๆอย่างข้าเนี่ย จะหาจุดอ่อนมันเจอได้ยังไง หา นั่นอะไรนะ ใช่แล้ว พี่จิวอ่ะ เคยบอกไว้ว่า เขาอ่ะ จู่ๆก็โดนพายุสายฟ้าสีม่วง ดูดกลืนเข้าไป แล้วก็บังเอิญอ่ะ ได้เข้าไปอยู่ที่นั่น นั่นก็หมายความว่า ค่ายกลของจักรพรรดิสวรรค์เนี่ย ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าช่องโหว่เนี้ย ไม่ได้ถูกทิ้งไว้อย่างตั้งใจ โดยผู้ที่สร้างมัน แต่ถูกทิ้งไว้โดยใครบางคนที่สามารถเจาะทะลุทะลวงมันได้ ใช่แล้ว เจ้าแสงสีแดงนั่น คือช่องโหว่ และถ้าเราตามมันไป เราอ่ะจะเข้าไปข้างในนั้นได้ จักรพรรดิแห่งสวรรค์น่ะ จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนกันเชียว นี่มัน โดนใครสักคนทำลายไปแล้วไม่ใช่หรือไง ฮ่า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  กูซานตง ตื่นตื่นตื่น ถึงเวลาที่เจ้าอ่ะ ต้องช่วยข้าแล้ว เห็นแสงสีแดงนั่นไหม นั่นน่ะ คือทางออก เจ้าอ่ะ เวียงมาปล่อยพลังไปที่นั่นซะ ทำให้มันใหญ่พอที่พวกเราทั้งสองคนน่ะ จะรอดผ่านไปได้ ไม่ไม่ไม่ ข้ากลัวสายฟ้านั่น ข้าเองอ่ะก็กลัวเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าอ่ะ กลัวพวกมันมากกว่าความตายอีกอย่างนั้นเหรอ และต่อให้พวกเราจะต้องตายอ่ะ พวกเราอ่ะก็ควรทำมันให้เต็มที่ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง มันไม่เป็นไรหรอก ข้าจะกอดเจ้าไว้ใกล้ๆตัวเสมอ ต่อให้พวกเราจะต้องตาย ข้าก็จะเป็นคนแรกที่ตาย ข้าจะไม่มีวันปล่อยเจ้า เพราะฉะนั้นแล้ว เจ้าเองอ่ะ ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้สิ ไอ้บ้าเอ้ย อย่างน้อยอ่ะ ถ้าเจ้าไม่ทำเพื่อตัวเอง ก็ทำเพื่อข้าซะหน่อย ฮ่า เด็กดี ทำได้ดีมาก ฮะ ฮะ อา นี่เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ข้าไม่เป็นไรหรอก ข้าบอกเจ้าแล้วไง ว่าข้าจะกอดเจ้าไว้ตราบเท่าที่ข้ายังมีลมหายใจอยู่ ไปกันเถอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ